สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้ผมอยากจะตามหากีตาร์ Gibson Les Paul ติด Floyd Rose นะครับ มีคันโยกเป็น Floyd Rose นะครับ ของพี่บอมสินเจริญนะครับ คือเมื่อปีก่อนเนี่ยผมไปถ่ายรายการ Rock You Wow นะครับสัมภาษณ์พี่บอมสินเจริญนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พี่บอมพูดถึงกีตาร์ที่เขาซื้อตัวแรกแล้วก็ตัวที่2นะครับ ตัวที่2เนี่ยเป็น Gibson Les Paul ติด Floyd Rose นะครับเขาขายให้กับมือกีตาร์วง 24 น ในรายการ4ทุ่มสแควร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับเผื่อนะครับเผื่อสมมุติว่ามีคนใช้กีตาร์ Les Paul ติด Floyd Rose นะครับที่มาจากพี่บอมสินเจริญไม่ว่าจะซื้อต่อกันไปทอดๆนะครับแล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับลองติดต่อคอมเมนต์มาหาทางเพจผมหรือว่าติดต่อหาพี่บอมหน่อยนะครับผมว่าพี่บอมเขาต้องคิดถึงกีตาร์ตัวนี้มากๆนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่ผมสัมภาษณ์พี่บอมนะครับเกี่ยวกับกีตาร์ตัวนี้ครับ
จำได้เลยว่ากีตาร์ไฟฟ้ามี 2 ตัวที่เป็นกีตาร์ตัวโปรดเลยคือFender Telecaster เป็น Japan นะ
ครับ
พ่อซื้อให้ตอนนั้น10,000 กว่าบาท ตัวที่ 2 คือกีตาร์ Gibson เป็น Gibson Floyd Rose ด้วยเป็นทรงแบบ Les Paul
พี่บอม Gibson มี Floyd Rose ด้วยเหรอครับ
กีตาร์ที่พี่ได้มาซื้อมาจากออสเตรเลียนะลายเซ็นของมือกีตาร์บลูส์ที่ชื่อว่า Tom Petty มีลายเซ็นอยู่ตรงนี้เลยตอนหลังคนที่ซื้อกีตาร์ Gibson ที่ใส่ Floyd Rose ผมนี่ไปคือ พี่ๆมือกีตาร์วง 22 น วง 22 น คือวงดนตรีที่เล่นอยู่ในรายการ4ทุ่มสแควร์เมื่อก่อนนี้
ครับ
เป็น Gibson มีน้ำหนักที่หนักแบบ Les Paul ปกติเลยหนัก เจาะแล้วก็ติดตั้ง Floyd Rose สีดำเข้าไปในนี้
ก็คือติดสปริงดึงโยกดึงหลังได้หมด่เลย
ใช ใช่
Gibson ทรง Les Paul
ใช่ใช่ใช่
แปลกดีครับแปลกดี
ใช่พี่ว่าเขาอาจจะมีการ modify มาเพราะพี่ซื้อมือสองมา
ครับ อ๋อครับ
คาดว่า modify มา
แล้วตอนนี้ตัวนั้นยังอยู่ไหมครับพี่บอม
โอ้หลายอย่างที่มันออกมาจากเราแล้วเรายังคิดว่าไม่น่าขายเลยเก็บเป็นความทรงจำอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ฮะ อ๋อ อ๋อ
แต่ภายหลังมันถูกอุดจำได้ว่าพอตาม
อุดไปแล้ว
ถูกอุดไปแล้วถูกอุด Floyd Rose ตรงนั้นไปแล้ว
อ๋อ
ที่สาเหตุที่ทำซื้อ2ตัวนี้เพราะจะเริ่มเล่นดนตรีอาชีพ หลังจากที่เราเล่น folk song ได้สักพักหนึ่งเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากเล่นเป็นวงดนตรีมากกว่า เริ่มแกะ Highway Star เริ่มแกะมันมี UFO มี Deep Purple นะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มจะแกะเพลงพวกนี้ละวงยุโรป
ครับอ๋อครับ
ท้าทายมากจากนั้นก็เริ่มแกะเพลงไทยที่เป็นสาย pop rock ก็เริ่มเล่นจากอัศนีไมโครเพราะนั้นกีตาร์ไฟฟ้าก็จะมีบทบาทมากครับ
ก็เลยฝึกกีตาร์ไฟฟ้ามาด้วยครับพี่บอม
ใช่ครับ
เพราะว่าสินเจริญบราเธอร์พี่บอมไม่ค่อยได้สะพายกีตาร์ไฟฟ้าเท่าไหร่ใช่ไหม
แทบจะไม่มีเลยก็จะเป็นชุดแรกนะฮะที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้า
ใช่ ก็เป็นคลิปนี้นะครับในรายการ Rock You Wow สัมภาษณ์พี่บอมสินเจริญนะครับโอเคคลิปนี้ผมก็อยากจะมาประกาศซ้ำอีกรอบนั่นแหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ